สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 8 มกราคม 2564 คันนี้สิลากกำลังจะลากไปส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองงัวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจ้าเพิ่นสร้างแบบดำได้และก็สีหลายๆแบบนี้แหละจ้าก็สิสีคือลูกอมคันนี้มันดำได้และก็สามารถเปิดได้3ทางเดี๋ยวสิให้ช่างเพิ่นเปิดเบิ่งให้ได้จ้าว่าเปิดใช้งานแบบใดเอาไปแก้มันแก้อ้อยดีเลยจ้าสีก็จะแสบๆตาพอลูกค้าเพิ่นสั่งมา ราวบนสามารถถอดออกได้เลยจ้าถ้าเกิดบ่มักอันนี้เป็นด้านท้ายเด้อค่ะด้านท้ายก็เปิดออกได้ราวนี่ก็ถอดออกได้คือกันจ้าลูกค้านัดรับเที่ยงตรงจากเลยยังบ่ทันได้ออกไปส่งทีมงานหลายคนจ้ารอไปส่งเทิงให้คนให้กำลังใจแล้วก็จะเฮ็ดขึ้นขั้นต่อไปเป็นล้อคู่ดำเอ้ยบ่ดำจ้าส่งอำเภอกุดลังอันนี้ก็ถอดออกได้คือกันจ้าถ้าเกิดอยากใส่งานง่ายๆเดี๋ยวจะให้ช่างเพิ่นประกอบแล้วก็จะดำให้เบิ่งเด้อจ้าว่าใส่งานแบบใดว่ามันดำได้จั่งใดอันนี้เป็นล้อเดียวจ้าเป็นเพลากระบะนิสสันเดี๋ยวจะให้ช่างเพิ่นดำให้เบิ่งเพื่อลูกค้าคนใดมักแบบดำได้จ้าแต่ว่าเอาไปแก้มันนี่ดีแฮงบ่ต้องใส่บักจกขวดยากดำลงเลยทีมงานอูช่างบอยจ้าอยู่บ้านหนองโนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอันนี้สีลูกค้าเพิ่นสั่งมาเด้อค่ะมันก็เลยมีหลายสี
ดำไม่ได้ดำถอดสลัก
เวลาดำเด้อจ้าที่สร้างถอดสลักตรงนี้ออกใส่แรงนิดนึงแล้วมันก็จะดำได้แบบนี้ค่ะกับปลดสลักตรงนี้ออกเวลาเฮาแบบแกมันไหมค่ะดำเวลาเฮาขึ้นไปที่ร้านมันเฮาสั่งน้ำหนักแล้วเฮาก็ดำแล้วก็เทลงเลย อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง ของพ่วงคันนี้เด้อค่ะ
เอากระบะนิสสัน
เป็นเพลากระบะนิสสันแซซี่ใส่ ล่างซีเด้อค่ะ
ส่วนถ้าเกิด เวลามีของหนักๆใช้แม่แรง ช่วยประคองให้มันได้องศานิดนึงมันก็จะ
มันจะมีแรงเหวี่ยงค่ะ
มี
มันก็จะดำลงไปเลย ถ้าเกิดของมันหนักเราก็ใส่แม่แรงนิดนึง
สามารถ ใช้แม่แรงช่วย ให้มันได้มี แรงพยุงองศานิดนึงประมาณนี้มันก็จะขึ้น
แม่มันก็จะดำลงเลย ตรงนี้บ่เป็นความสวยงามเลยค่ะ สามารถเหยียบปีนขึ้นได้พร้อม แข็งแรงค่ะ
เป็นความยาวบอกแล้ว
สเปคความยาวคันนี้นะคะ ยาวอยู่3เมตร กว้าง 170แล้วก็
ใส่รถตั้งแต่ 34 แรงขึ้นไป
สูงเมตรหนึ่งใส่สำหรับรถ
34แรงนะ
ไถตั้งแต่34แรงฮอด50แรงนะคะ
ตรงนี้ก็มี
ประมาณนี้ละค่ะเนาะ เดี๋ยวชมคลิปขั้นต่อไป